การเงินการงานความรักโชคลาภนะคะ วันนี้ไพ่จะบอกอะไรกับคุณนะคะ มาดูการงานก่อนนะ การงานวันนี้นะคะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง โยกย้ายนะคะ หรือขยับขยายงานนะคะ การงานก้าวหน้านะคะ งานเด่นงานดีค่ะ วันนี้งานมั่นคงนะ มาดูเรื่องการเงินบ้างนะคะ การเงินเข้ากับออกเสมอตัว แต่ก็ยังคล่องตัวดีค่ะนะคะ ก็ยังคล่องตัวดี บางท่านอาจจะมองว่าเงินอืดๆเอื่อยๆแต่จริงๆแล้วนะคะ งานเงินคุณเนี่ยยังไปได้สวยนะ มาดูเรื่องความรักบ้างนะคะ ความรัก ความรักนะคะ ช่วงนี้อาจจะห่างกันด้วยระยะทางนะคะ อยู่ต่างถิ่นต่างแดนหรือห่างไกลกันคนละต่างประเทศก็ได้นะคะ คนละประเทศก็ได้ หรือบางคนเนี่ย ความรักของบางท่านวันนี้งอนกันอยู่ บล็อกกันไปแล้ว นิ่งไปแล้วนะคะ มีเป้าหมายใหม่ไปแล้วนะคะ ก็เป็นได้ แต่สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดมีโอกาสเจอคนนะคะทางไกล เจอคนที่เพิ่งอกหักมา หรือว่าเจอคนต่างถิ่นต่างแดน หรือเจอคนในเครื่องแบบนะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับราชการบ้านเมืองนะคะ หรือเป็นนักเดินทาง อ่ะขอให้คุณมีแฟนเป็นสจวตนะ เป็นนักเดินทางนะคะ คนขับเครื่องบินไปเลยนะ โอเคค่ะ โชคลาภวันนี้เด่นนะคะ ทะเบียนรถให้โชคนะคะ รถโดนเฉี่ยวโดนชนให้โชค จะเป็นรถอ่า ยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ให้โชคทั้งนั้นนะคะ เนี่ยรถขึ้นสามใบเลยเด่นมากๆ คือรถยนต์ที่คุณนั่งวันนี้คือสื่อนำโชคของคุณนะคะ เลขมงคลนะคะมีหนึ่งศูนย์เจ็ดแล้วก็หนึ่งสามนะคะ มีโชคจากคนเจ็บคนจากด้วยนะคะ แล้วก็รถยนต์ที่โดนเฉี่ยวโดนชน หรือรถยนต์ที่คุณนั่งวันนี้ให้โชคนะคะ ทำบุญเสริมดวง ทำบุญกับสัตว์นะคะ สัตว์ ไถ่ชีวิตโคกระบือ หรือทำบุญกับผู้ยากไร้นะคะ เห็นไหมคะ ผ้าห่อศพ โลงศพนะคะ หรือกับผู้ยากไร้ที่เขาด้อยกว่าเราเนี่ย ทำบุญเสริมดวงแล้วจะดีมากๆนะคะ วันนี้เป็นการเติมพลังบุญของคุณ ให้การงานการเงินของคุณราบรื่นนะคะ สีมงคลวันนี้สีฟ้าอ่อนหรือสีดำนะ นะคะ สุขภาพให้ระวังหัวเข่าเดิน หัวเข่าทำงานหนักปวดหลังปวดเอวนะคะ ออฟฟิศซินโดรมนะคะ แกนหลังนะคะ ปวดหลังปวดเอวนะคะ เดินเหินให้ระวังเดินขาพลิกขาแพงนะคะ หัวเข่ามีปัญหา นะคะ แต่ถ้าใครเจ็บป่วยมาหลายวันแล้ว สองสามวันมาเนี่ย คุณกำลังจะหายนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ โรคภัยไข้เจ็บขอให้ไม่ลายหายไป ขอให้การเดินทางของคุณวันนี้ไม่ว่าจะไปเที่ยวไปหาแฟนหรือนะคะ ไปทำบุญหรือไปทำงานหรือกลับต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศ ขอให้การเดินทางของคุณราบรื่นนะคะ ขอให้การเดินทางครั้งนี้ราบรื่นล้อหมุนแล้วได้ตังค์ขอให้โชคดีทุกๆด้านค่ะ กับ ไพ่พลังบวกวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ